หัตถโรจนกุล ชื่อสกุลนี้มีความหมายว่ารุ่งเรืองและรุ่งโรจน์ เป็นตัวอย่างชื่อสกุลที่ขึ้นต้นด้วยอักษรหอหีบ เป็นเพียงชื่อสกุลเดียวจากทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อสกุล ที่อยู่ในบัญชีได้รับประทานจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นอกจากนี้ยังมีชื่อสกุลที่มีความไพเราะอย่างศรีจานพิมุกและวรมนภา ส่วนนี้คือชื่อสกุลที่ฟังแล้วรู้สึกแปลกหู ชวนสงสัยอย่างเขมอาจ แต่มีความหมายว่าซื่อตรงและปลอดภัย หรือกตกุลวนาที่แปลว่าผู้นำทางไปสู่ป่า และพลินโรจน์สิริ ฟังแล้วไพเราะและมีความหมายดี ผู้ที่สนใจตั้งชื่อสกุลใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนชื่อสกุล สามารถเข้าไปเลือกใช้ได้ในโอกาสพิเศษ ปีแห่งการฉลองพระชันษาครบ หนึ่งร้อย ปี ของสมเด็จพระสังฆราช
ในวาระที่สมเด็จพระสังฆราช จะมีพระชันษาครบ หนึ่งร้อย ปีในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ กรมการปกครองโดยสำนักบริหารการทะเบียน ก็เลยได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น บริการให้ประชาชน จองนำไปจดทะเบียนตั้งชื่อสกุลในงานกาชาดประจำทุกปี
เจ้าหน้าที่สำนักบริหารการทะเบียน เป็นผู้ร่วมกันประดิษฐ์คิดค้นชื่อสกุลเหล่านี้ขึ้นมา โดยผ่านการตรวจสอบกับทะเบียนสกุลจากทั่วประเทศแล้ว ไม่ซ้ำกับชื่อสกุลที่มีอยู่ จึงทำการบันทึกและล็อกชื่อสกุลไว้ ถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงตั้งอธิษฐานจิต เพื่อให้ชื่อสกุลนี้เป็นสิริมงคล และผู้ที่ได้ครอบครองเกิดความภาคภูมิใจในวงตระกูลของตนเอง โครงการนี้ริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการประดิษฐ์ชื่อมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ชื่อสกุล ได้รับการจดทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชื่อ สำนักงานบริหารการทะเบียน จึงคัดเลือกชื่อสกุลเท่าจำนวนปีนี้ ทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อสกุล มาให้คนไทยได้เลือกใช้ หากท่านใดนะคะที่ประสงค์จะเปลี่ยนชื่อสกุลและจะใช้ชื่อสกุลพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราช สามารถที่จะเข้าไปดูรายชื่อในเว็บไซต์ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูปา ดอท จีโอ ดอท ที เอช นั่นเองนะคะ และเมื่อเข้าไปที่หน้าหลักแล้ว คลิกเข้าไปค่ะที่ข้อมูลการรับบริการการจอง โหลดรายละเอียดรายชื่อทั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อค่ะ มาไว้ในคอมพิวเตอร์หากพบว่านามสกุลที่มีผู้ขึ้นทะเบียนแล้วจะสงวนสิทธิ์ไว้แต่เพียงต้นตระกูลของผู้ที่จดทะเบียนเท่านั้น ผู้อื่นไม่สามารถนำไปใช้ได้อีกแม้แต่การตั้งชื่อบุคคล
จองไว้เฉยๆ เราเราชอบเราก็จดเอาไว้เฉย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องรีบเอาไปจดนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบหก ถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
หลังจากการขึ้นทะเบียนชื่อสกุลเรียบร้อยแล้ว สำนักบริหารการทะเบียนจะออกใบประกาศนียบัตรให้บุคคลที่เป็นต้นตระกูล เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลสืบไป ดิลดาวิชัยดิต NBT News Focus